ตำนานแห่งอาณาจักรทอนกบทัว ความลับของสมบัติสวรรค์ ในอาณาจักรดอกบัวทองที่มีดอกบัวทองร่ามอยู่ในทุกหนแห่งมีตำนานเก่าแก่เกี่ยวกับสมบัติสวรรค์ สมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ทะเลสาบดอกบัวทองสมบัตินี้เชื่อกันว่ามีพลังในการทำให้ผู้ครอบครอง ร่ำระวยอ และเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่สิ้นสุดแต่สมบัตินี้ถูกซ่อนไว้โดยเทพีแห่งดอกบัวทอง เพื่อป้องกันไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของผู้ที่ไม่สมควร หลิวเจี้ยน นักผจญภัยหนุ่มที่มีความกล้าหาญและความฉลาดได้รับภารกิจ จากองค์ราชาให้ค้นหาสมบัติสวรรค์ และนำมันกลับมาใช้ในการพัฒนาและเสริมสร้างอาณาจักร การเดินทางของหลิวเจี้ยนเริ่มต้นจากวัดดอกบัวทอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของแท่นบูชาแห่งดอกบัว วัดนี้ตั้งอยู่บนเกาะกลางทะเลสาบดอกบัวทอง และมีดอกบัวทองที่เปล่งแสงระยิบระยับในยามค่ำคืนหลิวเจี้ยนต้องข้ามสะพานดอกบัว ที่เต็มไปด้วยดอกบัวทองและน้ำที่ไหลลงมาอย่างสงบ หลิวเจี้ยนใช้ความกล้าหาญและความสามารถในการสร้างสะพานจากดอกบัวเพื่อข้ามทะเลสาบเมื่อเขามาถึงวัดดอกบัวทองเขาพบกับประตูแห่งสวรรค์ ซึ่งเป็นประตูที่ถูกปกป้องด้วยพลังแห่งดอกบัวทอง และความลับในการเข้าถึงสมบัติการเปิดประตูต้องใช้คีย์ที่เป็นดอกบัวทองที่สมบูรณ์ ภายในวัดดอกบัวทองหลิวเจี้ยนพบกับห้องแห่งสมบัติ ซึ่งมีสมบัติสวรรค์ ซ่อนอยู่แต่การเข้าถึงสมบัตินั้นต้องเผชิญกับเทพีแห่งดอกบัวทอง ผู้มีพลังในการควบคุมดอกบัวทองและป้องกันสมบัติ การทดสอบจากเทพีแห่งดอกบัวทองเป็นการทดสอบความฉลาดและความจริงใจหลิวเจี้ยน ต้องใช้ความสามารถในการแก้ปัญหา และแสดงความบริสุทธิ์ใจในการผ่านการทดสอบเทพีแห่งดอกบัวทองได้ตั้งปริศนาเกี่ยวกับธรรมชาติของดอกบัวและความหมายของความเจริญรุ่งเรือง หลังจากที่หลิวเจี้ยนสามารถแก้ปริศนาได้สำเร็จเทพีแห่งดอกบัวทองยอมให้เขาเข้าถึงสมบัติสวรรค์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง หลิวเจี้ยนได้นำสมบัติสวรรค์กลับมายังอาณาจักร และมอบให้แก่ราชา ซึ่งใช้มันในการพัฒนาและสร้างความเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรผลลัพธ์คือการฟื้นฟู และความรุ่งเรืองในอาณาจักรดอกบัวทอง ประชาชนและราชาจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่ความสำเร็จของหลิวเจี้ยนตำนานของเขากลายเป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความฉลาดและความบริสุทธิ์ ในการค้นหาความเจริญรุ่งเรือง และปกป้องอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น